เอ้ย ดูดูดูโอ้โห เป็นไง วัสดุดีไซน์แล้วก็ตัวขอบเนี่ย Stainless Steel GPS Dual Band รองรับสัญญาณถึง 6 เครือข่าย อันนี้คือสายแม่เหล็กนะครับ มันจะมีส่วนที่แบบว่ามันนิ่มอยู่ นี่ เนี่ย มันจะมีส่วนที่มันนิ่มอยู่ แล้วก็เป็นแม่เหล็ก ซึ่งแรงดูดอะดี แล้วก็สายซิลิโคน อันนี้คือสายซิลิโคนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นิ่มเหมือนกันนะ นี่นิ่มนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะ ดูสายชาร์จของเขา โอ้โห เท่ไหม นี่ kieslect นี่หัวสีแดงนะครับ มีโลโก้ kieslect เวลาที่เราชาร์จนะ เห็นไหม มันจะดูดเข้าหาเลยแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งาน เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ นี่ทุกคน นี่ เขามีฟิล์มกระจกมาให้เราด้วย นี่ มีฟิล์มกระจกให้เราอีกหนึ่งอัน